อ่าสวัสดีครับ โอเคขอเช็คอีกก่อนนะ แบตเตอรี่จะหมด ดูบอลใหม่ดีกว่า โอ้โหมีฝนด้วยอ่ะ อีที่โคตรเท่ Warbond Halo ป้าลูกซองกำนันหกร้อยเลยเหรอ อ่าแถบ item อุ้ยหกร้อย โย่ เชี่ยหกร้อยเลยเหรอโคตรแรง โอ้โหเจาะเบาตั้งแต่โดนทีเดียวก็ขี้แตกได้นะ ไม่หกร้อยเลยเหรอมาดูดิหกร้อย ลูกซองลูกซอง damage I can do that attack the deploy wow never ลูกซอง โอ้โห แรงกว่าเบเกอร์สิแรงกว่าเบเกอร์สองเท่าเลยอะเวอร์มาก เฮ้ยแจ่ม เดี๋ยวก็ต้องซื้ออยู่ละเดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์ม ไปฟาร์ม ตอนรางวัลที่สี่อีก ไปฟาร์มได้ Legendary Warbond อ้าวซื้อแล้วเหรอไม่ไม่ไม่มีจื้อตืดเลยอ่ะอ้าวไปแล้วไวซะด้วยดิมือ อ้าวเอาค้าง เอาเกมค้างเลยเอาเอา เอาเอาเอาเกมเกมเอ้ยเอ้ยเอ้ย Hell Jumper เอ เก้า เอาหมวกด้วยเท่ชอบ แล้วก็ปืน เอ็ม ห้า เอ็ม เอ ห้าสี่ วิป เอ้ยอันนี้ด้วยเอ้ยเอาให้หมดดีกว่าโอ้ ราคาอีกสิบเจ็ดนะอันนี้ไปเลยโอ้อันนี้ไม่สวยเลยสี ไม่ใช้นะหนึ่ง ค่อยสมหน้าตาคือ ชุด เอ สามห้า Recon SMG หมวก ชุด ชุดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่หมวกสวยผ้าคลุมสวย ปลดล็อก SMG โอเค ลูกซองอยากได้ลูกซองมีปืนพกด้วยปืนพกเจาะอะไร ปืนพกเจาะ light suppress เก็บเสียง เก็บเสียงได้อะไร อุ้ยคูเต้เลย โอ้โห เหลือปืนพกละ สวยสวยสวย เฮ้ยปืนกลเจาะ medium อุ้ยใช้ได้พูดเล่นไป medium แปดสิบ อุ้ยนี่ medium หกสิบดีกว่า Liberator Penetrator อีกพูดเป็นเล่น capacity capacity น้อยกว่าแต่ damage มากกว่า fire rate เท่ากัน แต่รีโอ้โห recoil เท่าช้างเลยวะ โอ้โห recoil recoil เท่า Conclusive เลยเหรอ โอ้โห recoil มากกว่าไอ้ จัดเลยอะเออ แต่งไม่ได้ด้วย cannot edit คุ้มค่ากับการฟาร์มมันเนิ่นนานเหลือเกิน โอเคโดนตีหน้าบ้านเลยเหรอ ตีหน้าบ้านจริงดิ Major Order Personal Order Illuminate สามรอบ โอเค ไป Illuminate ก่อน อันนี้ป้องกันดาว ดาวนี้หรอ ดาวนี้อยู่สี่หมื่นห้า ดาวนี้เท่าไหร่สองพันสี่หมื่นดีกว่า หาคนง่ายกว่า
How dare the enemy sully our well-swept streets?
ไปเลย Super Helldive Let's go อีกเท่าไหร่สองวันหนึ่งวันสิบแปด ชั่วโมง
Initiating F T L jump to the Seychelles Beach system.
ตอนนี้ Xbox <coughs> คนเล่น Xbox เข้ามา เพราะฉะนั้นน่าจะมัน ชื่อ
F T L jump successful.
<laughs> ครบเลย
Mission coordinates locked.
<laughs> เออแต่เราไม่มีป้ายข้างหลังว่ะไม่ได้ซื้อป้ายข้างหลังมา
Hellpod primed.
Illuminate Illuminate จะต้อง ต้องมีเจาะทุกอย่าง
Show these alien invaders no mercy.
ว้าว โอ้
Requesting sentry. Calling down a support weapon.
นั่นแหละ sample
Rare sample acquired.
เฮ้ยหาโลจริงๆ
Sending in an eagle.
เอาเลยพี่ไหนดูดิ
Calling down a sentry.
เท่ปะ
Prosperity!
โอ้ก็ ก็ไม่แย่ ไม่แย่เท่าไหร่ เจาะมีเดียม โอ้ยแบบพอเล็งนี้ หูดีดอยู่นะเนี่ย เสียงปืนหนักแน่น เยี่ยมเลย เออ ให้ feeling ให้ feeling Halo สุด เออเออเออโอ้ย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  โดนเหล่ตายแน่โดนเหล่ตายแน่ชีเป็นเข็ม โอ้โห สะบัดหน้า
Joining the fray.
Calling down a sentry.
เอ้ยโอ้โหเจ๋ง นี่ตายแป๊บเดียวโอ้โห ปืนนี้เจ๋งเลย โอ้ตายแล้ว ของดี โอ้ยพวกนี้กระจอกแล้วอะ Overseer เนี่ย
Sending in an eagle.
เฮ้ย แต่อันนี้ไม่กระจอกเท่าไหร่ โอ้ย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  ให้มาแปดแม็กด้วย โอ้ย แสงม่วง เย้ย โอ้โหโห ไม่โดน อีกลูกนะ อ่ะ โดนละ บ๊ายบาย อุ้ย เฮ้ย <laughs> รถรถรถ <laughs> เอาเปล่าเอาเปล่าพี่ปืน ปืนดี เออ โหถ้าถ้ามันแต่งเสริมแม็กได้นะ โคตรเทพเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมีปืนนี้หลุดใน map ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว what โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ ไม่มีปืน drop ปืนแบบนี้ drop ใน map ด้วย เฮ้ยเจ๋ง หรือเพิ่งมา drop ทิ้งไว้วะ <laughs> แล้วไปเอากระบอกอื่น สอง Warbond ใหม่ที่ไม่แน่นอนเฉพาะไซโลโอ้โหไซไซโลดีมากครับ โคตรโคตรสุดเลย ชอบมากเลย Assault Rifle อ่ะ โคตรเท่อะ คืออุปกรณ์มันใช้งานได้จริงอ่ะ ชอบชอบเลยนะทำได้ดีมากเลย เนี่ยมันไป นี่ขนาดมันไปพัก summer มันนะแบบพักแบบช่วงพักมันอะทำได้โคตรดีขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยแล้วคือชุดนี้มันไม่มีวันขาหักเลยนี่หว่า เพราะฉะนั้น <laughs> มาดิ โอ้ เออต้องรอบอลต้องเก็บ super credit เพิ่มอีกนิดนึง ไปซื้อบอลใหม่ก็ต้องเก็บเพิ่มเลยล่ะเผื่อมันมีอะไรขายใน Superstore โอ้แต่ดีมากเลย เกมดีมากเลย ผู้เล่นกลับมาแบบเบิ่มๆอะแล้วได้ Xbox มาเพิ่มอีกอะโอ้โห จะบ้าตาย ไซโลที่ยิงจรวดเฮ้ เฮ้ไซไซโลแบบ mini nuke ไม่รู้เป็น nuke หรือเป็น mini nuke ไม่รู้จะเป็น mini mini nuke หรือห้าร้อย ต้องรอดูมันเป็นยังไงระเบิดแบบไหน หรือว่าจะ โอ้โห สองสามนัดก็ล้มแล้ว
How'd you like the taste of freedom? New mag!
อืม ไม่ผิดหวัง
Package acquired.
reload ระเบิดสับปะรดก็น่าสนใจ <laughs> ชื่อน่ากิน <laughs> เออ เป็น cluster นะโคตรเท่เลย cluster bomb cluster grenade
Package.
เฮ้ยหลบ
Package acquired.
เย้ย เย้ยเย้ยเฮ้ย โอ้โห
Calling in reinforcements.
อ่ะฮืออือหืออือหืออืออือ ทำเยอะจังวะ เฮ้ย
Reinforcing!
โอ้ยโอ้โห น้อง SMG นะ SMG ก็น่าสนใจ Submachine Gun เอ็ม เซเว่น เอส SMG Suppressor Suppress มันจะเก็บยังไงวะ Suppress เนี่ย
Are the stakes upon which liberty's invaders will be
มีกี่นัด สี่สิบ แปด มีไฟฉายติดมาให้ด้วยว้าว
Freedom requires firepower.
เฮ้ย reload เฮ้ย เป็น reload อะไรวะน่ะ โอ้แม็ก magazine ไม่ได้อยู่นะนั่นอยู่ข้างๆเลย
Calling down a sentry!
อันนี้เสา เอ๊ะอุ้ยโหเมื่อกี้ ต้องระวังเทสลาดักมุมปะเนี่ย อุ้ยแล้ว ไม่ตาย อุ้ยอ๋อมอต้า
Freedom never sleeps!
สวย เอ่อ มุมไหนอะ
Requesting advanced weaponry.
Calling in a hellbomb.
มา รีวิว
For prosperity!
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่ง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 
I got the terminal.
โอเค ไปละ
Hellbomb armed! Clear the area!
เจอกัน อุ้ย <laughs> มันมีตัวอะไรไปสะกิด Hellbomb
Calling in reinforcements.
ตายเลยโอ้โห
Requesting advanced weaponry!
โอ้ โห
New mag!
ใช้งานดีอยู่เนี่ยว้าว ดูของดีเนี่ย SMG นี่ดูดีกว่าหลายกระบอก
In business.
เก็บเสียงน่ารักด้วยจิ้วจิ้วจิ้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โห อ้าวเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วโอ้โหทำไมตรงนี้มันเยอะเนาะ ว้าว Purge Illuminate เออใส่ใส่เก็บมาเท่หรือเปล่า เก็บใส่มาเท่ โอ้ โอ้โหมีเยอะ เอาปีนไปปีนมาเอา อืม ไม่ถึงแม็ก ประมาณเกือบแม็ก ได้ Overseer ตัวนี้ ไม่เร็วเท่าไหร่สำหรับ SMG ที่เจาะเป่า เย้ย จะทะลุมาจากกำแพงทำไมเรา บ้าไปแล้ว เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เพื่อนใจเย็นเพื่อน หมอนลุมหมอนลุม
Sweet liberty! The blood!
<laughs> เชิญธง AR มาแล้วรอบต่อไป เอ เค เออ เอ เค โอ เอ เค เอ เค กับเจาะแบบเฮฟวี่นะ
Calling down a sentry.
เจาะมีเดียมแต่ขอ damage สักร้อยยี่สิบ น่าจะแจ่มนะ
Calling down a support weapon.
เอ เค damage ร้อยยี่สิบ AR สามสิบนัด damage ร้อยยี่สิบ recoil เยอะหน่อยไม่เป็นไร ยิงทีละนัดเอาเจาะ medium โอ้ ไอพวกตัวจิ๋วๆเนี่ย นัดเดียวกระโดดเลยอะ สลายแน่นอน มี เอ เค อ้าว
Requesting sentry.
เอ เค โหด แท็บยิงเอา
Squid!
ไอพวก Overseer นี่มีร้องแน่นอน
We've got equipment.
เฉินธง จึ๊บมาละโรเวอร์
Squid!
สควีด มาดิแน่จริง อุ้ยโอ้ไล่มา โอ้โห งี้เลยเหรอ
Sending in an eagle.
มาผิดทางแล้ว
Dropping a pin. Northwest, two hundred meters.
ลงไปเลย
For prosperity.
อื
Northwest, two hundred meters.
ม โอ้โห Gatling หมด
Calling in reinforcements.
เฮ้ย ตรงนี้ อุ๊ยเฉียวหน้า
Say hello to democracy!
ไม่ตายด้วยกระสุนหมดละ
Calling down a sentry.
โอ้โห
Requesting sentry.
อันนี้ก็เกินไปหน่อยปะ
Freedom spreads yet further. Extract when ready.
เออฝากด้วยพี่ ฝากด้วย ฝากด้วย ไม่เหลือแล้ว มีแต่ของใหญ่ แปดสิบสอง ลูกซอง เย้ เหลือปืนพกละปืนพกโซคอม <coughs> กูไม่เข้าใจว่าจะฟันทำไมพกโซคอม
The bridge is yours.
เฮ้ยแขน แขนของฉัน เย้แขนโก โอ้ยลงตรงกลาง
You are the best of them.
ลงตรงนี้เลย
Live up to your name.
โย่
Live up to freedom.
Fire in the hole!
แมปกูไม่โหลดจริงๆนะเนี่ยแมปกูแม่งดินน้ำมันโคตรๆเลย
Got a sample.
โอ้ย ลูกซอง
Tac pack inbound. Sending out an S O S. Requesting advanced weaponry! Requesting tac pack.
ลูกซองแม่งแปลกแปลกแนวมาก
Freedom forever!
เฮ้ยมันทำอะไรไอ้ตัวนี้มันทำอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
เอ้ยมีสองตัว
อืม อืม เฮ้ยมันเรียก no ไม่หลบไปดิหรือ
เอาจัด
Reinforcing! Win!
โย โอ้ย อืม นี่ไงลูกเดียว เอ้าไม่โดน มันก็ลูกซอง อืมอุ้ยปินเลยนัดเดียวระเบิด เฮ้ยไม่ทันโอ้
Marking location, northwest. Illuminate.
Switch!
พุ่งฉึกฉึกพุ่งฉึกฉึกพุ่งฉึกฉึก
Mag's empty.
แม็กเอฟดี เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จกูแล้วมันชาร์จกูแล้วเออ ห้าร้อย
Sending in an eagle.
แกตลิง
Calling down a sentry.
ว้าว
เออ
เอ้า
โอเคเอาเบเตอร์ล้ม วิ่งเลย บึ้ม อืม สลายหายหมดเลย
แพทนี้มีปัญหาเรื่องไอ้นี่
อ่ะเอาไปอีกลูกนึง
พื้นดินน่ะพื้นดินแม่งเจนแปลกๆเนี่ยถนนยุบเดี๋ยวไอ้เหี้ยถนน
เออ โอ้ มัน แปลก
ยุบได้ยังไง ในเมือง
ๆสลายปะเอ้ยสลายแต่มีตัววะ ใครลูกเนี่ย <laughs> กดเย้ยเอ้ย โดนปาด อืม ไหนว่าถนนยุบ
เนี่ย
กูมาละ
ถนนยุบ มองมาดูเลย
ไหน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 
<laughs>
ไหนวะเฮ้ย <laughs> ถนนยุบ
แล้วมันก็ยุบลงไปจนถึงไอ้นั่นน่ะที่เรียกคนแล้วแม่งก็กดเปิดไม่ได้
เออ
เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะ อุ้ยหู เอ้ยเดินตามผมมาได้ด้วยเออ เด้นายจะเดินมาเด้ อืม <laughs> เต้นระป่ำ เฟซม็อบนี่ก็บั๊กเหมือนกันนะเนี่ย บั๊กหนักเลยอะ เสียงโคตรดังเลยมันตึงยึกตัง
Calling down a sentry!
เฮ้ยมันมัน Watcher มันวิ่ง มันลอยมา
เอ้ยมันออกมาจากควันใน
แนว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  เฮ้ย เฮ้ยยาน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 เฮ้ยเร็วเฮ้ยยานเครื่องบินเครื่องบิน ข้างหลัง
โอ้ย
ไอ้ ระเบิ
เฮ้ย
ด อ่า
รีบเลย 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 เอ้ย ค้าง เกมค้าง อ้าว เกม crash
เออเอาสินไปแล้วเอาสินเป็นอมตะ
เกม crash อะฮือ อมตะอะไรไว้ เกมหลุดเลย
ไม่รู้ว่าเป็นไร
Something went wrong with this game Helldivers สอง Accept and report.
เข้ายานเข้ายาน